คุณคิดว่าบริษัทคริปโตที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งกำลังจะกลายเป็นธนาคารหรือไม่ ล่าสุด Coinbase ได้ยื่นขอ National Trust Charter กับ OCC ของสหรัฐ ซึ่งจะทำให้บริษัทอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาลกลาง แม้จะยืนยันว่าไม่ต้องการเป็นธนาคาร แต่ใบอนุญาตนี้จะเปิดทางให้ Coinbase นำเสนอบริการทางการเงินใหม่ๆ โดยไม่ต้องขออนุมัติทีละรัฐเหมือนการปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ๆ ให้กับบัญชีธนาคารดิจิทัลของคุณ Avalanche AVAX กำลังสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ในโลก DeFi ด้วยปริมาณการซื้อขาย DEX ที่พุ่งสูงสุดในรอบ 3 ปี ตัวเลข 1.74 หมื่นล้านดอลลาร์ในเดือนกันยายนนี้ไม่ใช่แค่สถิติ แต่ยังสะท้อนถึงความเชื่อมั่นที่กลับมาในระบบนิเวศ Avalanche พร้อมดีลคลังมูลค่ากว่า 675 ล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ยังมีสัญญาณชัดเจนจากสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ที่เริ่มสนใจ AVAX ETF ซึ่งอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับ AVAX ในตลาดคริปโต ลองจินตนาการดูสิว่าถ้าเงินปอนด์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้กลายเป็นโทเค็น การเงินในชีวิตประจำวันของเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ล่าสุด UK Finance ร่วมกับ 6 ธนาคารยักษ์ใหญ่ในอังกฤษ ได้เริ่มโครงการนำร่องเงินปอนด์โทเค็นหรือ GBTD บนแพลตฟอร์ม Regulated Liability Network แล้ว นี่คือการนำเงินแบบดั้งเดิมมาใส่เทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อเพิ่มความเร็ว ลดการฉ้อโกง และทำให้การชำระเงินมีประสิทธิภาพมากขึ้น เหมือนการเปลี่ยนสมุดบัญชีให้เป็นระบบดิจิทัลที่ทุกคนตรวจสอบได้ แม้รัฐบาลสหรัฐปิดทำการ แต่บิตคอยน์กลับพุ่งทะลุ 119,000 ดอลลาร์อะไรคือเบื้องหลังปรากฏการณ์นี้ ปัจจัยมหภาค ดอลลาร์อ่อนค่า การลดภาษีกำไร BTC สำหรับบริษัท และการผ่อนปรนกฎเกณฑ์ ETF หนุนราคาอย่างมาก นักวิเคราะห์ชี้ 120,000 ถึง 122,000 ดอลลาร์เป็นแนวต้านสำคัญ ทั่วโลกจับตาการเคลื่อนไหวของกฎระเบียบ ธนาคารยักษ์ใหญ่ UBS เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการทดสอบระบบกองทุนบนบล็อกเชนครั้งแรก การทดสอบนี้ใช้ Swift และ Chainlink Runtime Environment CRE เพื่อจัดการการซื้อขายกองทุนโทเค็นโดยไม่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานเดิม นี่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่สถาบันการเงิน จะนำเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้กับสินทรัพย์ดิจิทัล ได้อย่างราบรื่น ลดความซับซ้อนในการดำเนินงาน ความผันผวนรายเดือนของบิตคอยน์ลดลงสู่ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์แล้วประวัติศาสตร์บอกอะไรเราเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น นักวิเคราะห์ชี้ว่านี่คือสัญญาณจาก Bollinger Bands Width และ RSI ที่บ่งบอกถึงการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ในไตรมาส 4 หากระดับแนวรับสำคัญยังคงอยู่ ประกอบกับปรากฏการณ์ Uptober การ Halving และเงินทุนสถาบันที่ไหลเข้า ตลาดอาจพร้อมสำหรับการเติบโต 2 หลักจุยสิ้นข้อมูลเผย Aave กำลังพุ่งทะยานสู่เป้าหมาย 1 แสนล้านดอลลาร์ในเงินฝากสุทธิภายในสิ้นปีนี้ การเติบโตอย่างรวดเร็วนี้ทำให้ Aave ก้าวขึ้นเทียบชั้นธนาคารใหญ่ และผู้ก่อตั้งชี้ว่า DeFi แบบฝังตัวคือโอกาสมูลค่าล้านล้านดอลลาร์สำหรับบริษัทฟินเทค ขณะที่ Crypto.com ก็จับมือ Morpho เสนอสินเชื่อ DeFi ตอกย้ำเทรนด์ที่ดอกเบี้ยต่ำหนุนการเติบโตของผลตอบแทน DeFi ความร่วมมือครั้งสำคัญนี้อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณใช้ Stablecoin ไปตลอดกาล AlloyX ได้เปิดตัวกองทุนรวมตลาดเงินโทเค็น RYT บนเครือข่าย Polygon โดยมี Standard Chartered เป็นผู้ดูแลสินทรัพย์ นี่คือการรวมกันของกลยุทธ์ DeFi ที่ให้ผลตอบแทนสูง เข้ากับกรอบการกำกับดูแลทางการเงินแบบดั้งเดิม เพื่อมอบผลตอบแทนที่มีการควบคุมสำหรับผู้ใช้ Stablecoin ตลาดคริปโตกำลังจับตา เมื่อ 2 ยักษ์ใหญ่ทางการเงินอย่าง JP Morgan และ Citigroup ให้เป้าหมายราคา Bitcoin ที่แตกต่างกันอย่างน่าสนใจ JP Morgan คาดการณ์ BTC แตะ 165,000 ดอลลาร์ ภายในสิ้นปีนี้ โดยอ้างอิงการประเมินมูลค่าเทียบกับทองคำและกระแสเงินทุนจากนักลงทุนรายย่อย แต่ Citigroup กลับปรับลดเป้าหมายสิ้นปีเหลือ 133,000 ดอลลาร์ แม้จะมองเห็นศักยภาพระยะยาวถึง 181,000 ดอลลาร์ ในปี 2026 พร้อมเพิ่มเป้าหมาย Ethereum Spacecoin ได้สร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ด้วยการส่งธุรกรรมบล็อกเชนสำเร็จในอวกาศ การทดสอบจากชิลีไปยังโปรตุเกสนี้ ยืนยันความสามารถของดาวเทียม CTC-0 ในการดำเนินการธุรกรรมเข้ารหัสบนวงโคจร ซึ่งเป็นหลักฐานเชิงแนวคิดที่สำคัญ นี่คือก้าวสำคัญสู่การสร้างเครือข่ายการสื่อสารแบบกระจายอำนาจ Star Mesh ที่จะใช้ Credit Coin Blockchain เพื่ออินเทอร์เน็ตที่ปราศจากการเซ็นเซอร์และเป็นอิสระจากผู้ผูกขาด FG Nexus สร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ พวกเขาเป็นบริษัท NASDAQ แห่งแรกที่นำหุ้นปันผลขึ้นสู่ Ethereum Blockchain อย่างแท้จริง โดยร่วมมือกับ Securitize หุ้นสามัญและหุ้นบุริมสิทธิ์จะถูกแปลงเป็นโทเค็นทำให้ผู้ถือหุ้นมีทางเลือกใหม่ในการถือครองสินทรัพย์ นี่ไม่ใช่แค่การย้ายข้อมูล แต่เป็นการเปิดประตูสู่การชำระราคาแบบเรียลไทม์และการเป็นเจ้าของที่ตั้งโปรแกรมได้ ซึ่งยังคงสิทธิ์ตามกฎหมายเดิมทุกประการ ตลาด DeFi เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ที่หลายคนอาจยังไม่รู้ ในเดือนกันยายน ปริมาณการซื้อขายบน Perp DEX ทะลุ1ล้านล้านดอลลาร์เป็นครั้งแรก โดย Aster และ Hyperliquid เป็นตัวขับเคลื่อนหลัก การเติบโตนี้มาจากนวัตกรรม เช่น Layer 2 และแรงจูงใจที่ดึงดูดผู้ใช้ ทำให้การเทรดอนุพันธ์บนเชนน่าสนใจยิ่งขึ้น